สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ก่อนอื่นที่ผมจะพาไปดูเหรียญสิบบาททั้งสี่เหรียญนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าสี่เหรียญนี้ราคาถ้ารวมกันราคาจะเป็นยังไงมั่งครับจะแพง จะมีราคามากเท่าไหร่ เพราะว่าอาจารย์ผมบอกว่าจะขายทีละเหรียญสองเหรียญเนี่ยมันต้องอันดับต้นๆของหนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านระหว่าง อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากอันดับที่ สามแล้วหลังสี่ขึ้นมาจนถึงอันดับที่ สิบนั้นต้องมีอย่างต่ำเป็นสิบเหรียญครับท่าน นักสะสมมืออาชีพเขาถึงจะรับครับ แต่ถ้า หนึ่งสองสามนั้น อันละเหรียญเขารับครับ แต่ว่า สี่ ถึงสิบนั่นนะ ต้องเป็นสิบเหรียญขึ้นครับเขาถึงรับครับ ถ้าเป็นร้อยยิ่งดีครับ เพราะอาจารย์ผมบอกว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับสี่เหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรแลนหมดทั้งสี่เหรียญครับพระเศียร พระเศียรเล็กทั้งสี่เหรียญเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือยังไม่ทำการล้างสักเหรียญหรอกครับนี่สี่เหรียญนี้นะครับนี่ดูครับนี่ครับพระเศียรเล็กหมดนะครับ นี่ครับ แต่ไปช้อนกันหน่อยเพราะว่ากล้องมันเล็กซะเหลือเกินครับมันมองไม่ค่อยเห็น เป็นพระเศียรเล็กทั้งหมดทั้งสี่เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ผมเคยรีวิวไปหมดแล้ว แต่ยังไม่ทำการล้างเช่นเคยครับเพราะว่าที่ผมมารีวิววันนี้ เพราะว่าผมจะไปทำการล้างแล้วอาจจะได้เก็บไว้เลยนะครับถ้าทำการล้างเลยเรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้อาจจะว่างอยู่ พอมีเวลาอยู่นะครับมาดูเหรียญแรกครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้โอเคใช้ได้นะครับเนี่ย สวยงามมากครับส่วนด้านหลังเลยครับ ประเทศไทยอักษรบิลพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้ มีคนเคยบอกผมว่า มีอย่างบางใช่หรือเปล่าครับ มีพระเศียรใหญ่ใช่หรือเปล่าครับมีคนเคยบอกผมอย่างนู้นอย่างนั้นครับแต่ผมไม่เคยเห็นจริงๆครับเพราะผมเล่นอยู่กับเหรียญมาเป็น โอ้โหไม่รู้ว่ากี่ หมื่นเหรียญแล้วนะครับที่เจอนะครับเหรียญสิบบาทนี่นะครับกับเหรียญพระเศียรใหญ่พระเศียรเล็กนี่แหละ ไม่เคยเจอเลยครับมีแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พระเศียรเล็กเท่านั้นครับพระเศียรใหญ่ไม่เจอเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับท่านส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทแล้วก็สิบครับแบบนี้สวยงามนะครับดูขอบเฟืองครับโอเค สำหรับเหรียญแรกนี่นะครับโอเคผ่านไปนะครับเหรียญแรก เอาไว้นี่ก่อนนี่ครับเหรียญแรกนะครับผ่านไปแล้วมาดูเหรียญที่สองครับนี่ครับ ก็เช่นกันนะครับเนี่ยไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย แต่ว่าเหรียญนี้มันจะเป็นแปลกๆอยู่อย่างนึงคือเหมือนกับไส้เลื่อนครับนี่ดูสิครับ ตรงขอบนี่เป็น หนึ่งสองสามสามชั้นเลยครับเนี่ย บนพระเศียรพระองค์ท่านครับ มาดูด้านนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับนี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเช่นกันครับแต่มันแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับเนี่ย เหรียญนี้ กลับไม่มีอะไรครับเนี่ยเหรียญอยู่ซ้ายมือผมเนี่ยไม่มีอะไรครับ แต่สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับดูสิครับเนี่ย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มันเป็นไส้เลื่อนหรือว่าไส้แตกเยอะมากเลยครับดูสิครับเป็นวงกลมไปเลยนี่ทั้งเหรียญเลยครับเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญแบบนี้สองเหรียญนี้ถ้าไปขายนะครับราคาแตกต่างกันแน่นอนแต่เราต้องเอาเป็นแบบนี้ไปหมดเลยครับทั้งสองเหรียญนี่ไปด้วยกันเลยถ้าขาย จะไปขายเหรียญเดียวเด็ดขาดเพราะว่า สองเหรียญนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้ผลิตเยอะมากๆนะครับท่านไม่ใช่น้อยๆอย่างที่คิดนะครับนี่ครับสองเหรียญนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย แล้วมาดูสองเหรียญนี้นะครับ สองเหรียญอยู่ด้านขวามือนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับที่มือผมนี่ครับ เช่นกันครับเนี่ยภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังรัชกาลที่เก้าเช่นกันครับ ปีพศอะไรเอ่ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับสำหรับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ พระเศียรเล็กนะครับก็สวยงามอยู่ไม่เบานะครับนี่เหรียญนี้ ดำปีมากเกินไปครับมันมองไม่ค่อยชัดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปครับเนี่ย คือเหรียญที่สี่ครับเนี่ย นี่เหรียญที่สี่เหรียญนี้นะครับ นี่ครับปีพศอะไรเอ่ย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน นี่ครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบแล้วก็ห้าสิบเอ็ดนี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี่พระเศียรใหญ่ผมเจอแน่นอนแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบนี่ไม่เจอครับแต่ห้าหนึ่งผมเจอแน่นอนครับ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับ นี่มาดูด้านนี้ครับประเทศไทยอักษรวิวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนด้านล่างคือสิบบาทแล้วก็สิบแบบนี้ ถ้าใครมี ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ราคา ยู เอ็น ซี เนี่ยมีแน่นอนครับแต่ว่าผ่านการใช้แบบนี้ผลิตเยอะแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ผมไม่แม่นใจหรอกนะครับ